สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาชวนน้องๆนะครับหาเงินครับผมหลายคนนะครับบอกว่าพี่สอนวิธีหาเงินหน่อยครับผมได้ครับผมวันนี้พอดีเลยนะครับคือพวกนี้ก็จะได้ตังค์นะครับน่าจะประมาณ10ล้านขึ้นไปนะครับผมวิธีการดังนี้ฮะตรง League Match Up นี่นะครับผมวิธีการก็เล่นตรงนี้ครับ เนี่ยครับเราก็เล่น พวกนี้ให้มันได้คะแนนนะครับผม เพื่อที่เอาไปแลก reward ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยลงตรงที่พี่บอกตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดเคมนะครับผมนี่นะครับนักเตะที่พี่เคมไปนะครับก็ขายได้ มันดินี่ขายได้20ล้านนะครับผม ตัวนี้นะครับขายได้80ล้านครับสาเหตุที่ขายได้ราคาแพงเพราะว่าเป็นตัวกระพริบครับผมมันมีตัวระยิบระยับนะครับตัวกระพริบนั่นเองครับผมก็เลยขายได้ราคาสูงนะครับผมโชคดีอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับพาสเล็กได้7ล้านนะครับผม ก็รวมๆขายทั้งหมดใน3ตัวเมื่อกี้นี้นะครับก็ขายได้ประมาณ107ล้านนะครับผมถ้าใครอยากจะดูนะครับก็ไปดูตรงนี้ได้เลยครับผมมีนัดรับเงิน107ล้านตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลยครับสายฟรีก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองลุ้นฮาแลนด์ดูนะครับผม ทีแรกก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะ แลก ฮาแลนด์ดีหรือเปล่านะแต่ก็จะแลกถึงแค่ chain pack แค่ chain pack ที่4ก็พอนะครับเพื่อที่จะเอาตัวนี้ครับ Village Point ตรงนี้นะครับไปแลก stone อีกทีหนึ่งนั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา มาลุ้นกันนะครับ คิดว่าจะได้ไหมเอ่ยฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์โอ้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ฮาแลนด์มาไหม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 อ๊อฟนี่ ไม่มาครับผมไม่มาครับ อ่ะฮาแลนด์ไม่มาไม่เป็นไรครับ chain ที่4ครับผม chain นี้เลยครับ chain นี้เลย จะมาไหมมาไหม มาลุ้นช่วยกันครับผม ลุ้นช่วยหน่อย ลุ้นช่วยหน่อย มาไหมมาไหมมาไหม เหมือนจะไม่มาเลย ไม่มาจริงครับฮาแลนด์มายากจริงฮะ อาจจะต้องไปสุดซอยนะครับผมถึงจะมานะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะเคลม stone นะครับเพื่อที่จะมาทำ head to head ครับผม stone มาแล้วแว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 วเดี๋ยวเราเคลม stone เลยดีกว่าครับ นี่ ชวิงโอ้โห เดี๋ยวเราจะลองเอา stone นะครับไปแทนรามอสครับผม นี่โอ้โห ปึ๊บโอ้โหเพิ่มมา1 overall เชียว นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดู detail ของสโตนครับผม boost ของเขาคือ tackling นะครับผม แล้วก็ ความเร็วไม่เร็วมากนะฮะ ไม่เร็วมากครับผม ถือว่าเป็น ค่อนข้างอืดด้วยซ้ำไปนะครับ มีความดีอะไรของเขาบ้าง ของเขามีความดีอะไรบ้างก็จะมี reaction marking นะครับ heading นะครับ aggression นะครับผม กระโดดก็โอเค strength ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่เยอะไม่เต็ม 140 นะครับ interception 140 standing tackle นะครับผม 140 นะฮะ สูง 188 ครับผม attack work high นะฮะ เอ๊จะ ไปเติมเกมบ่อยหรือเปล่าเนี่ย defense medium อ้าวทำไมไม่ defense high skill move คือ heel to heel นั่นเองครับผม มีโยนยาวนะฮะอาจจะ สายหยอด สายหยอด สายโยนยาวครับผม ว่าแล้วเดี๋ยวเราลง head to head ดูฮะ โอเคครับลิเวอร์พูลเจอกับ อะไรไม่รู้ เทรน0610 นะครับผม ไม่รู้ว่าสโตนจะเปิดตัวได้ ดีมากน้อยขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม โอ้โห แผนของฝั่งนู้นนะครับ เทนใช้ 5221 นะฮะ อ้าว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครอะวาราน คิมิ ซาร่าครับผม ปาเมกาโน่ไม่ถึงครับ จันยัง จันยัง ภาพ อุ๊บ โอ้โห กิริต้องมาแล้ว กิริ โอ้โห วันนี้หน่วงๆฮะ วันนี้เน็ตไม่ค่อยดี ช่วงกลางวันเน็ต เสียไปครับ เพิ่งกลับมาใช้ได้ช่วงเย็นนี้เองครับผม โอ้โห สไลด์แบบว่า น่ากลัวมาก ซาร่า โรนัลโดครับ โรนัลโด ว่าไงครับ หันมาแล้วยิงเองเลยครับ โอ้โห ลูกนี้ ยาชินตะปบไว้ได้ครับผม ออกด้านหลังไปครับ เฮ้ย โอ้โห เอ้า ไม่เข้าเหรอ โอ้ นึกว่าเข้าแล้วเมื่อกี้ คือทำใจไปแล้วเมื่อกี้ โถมิยาสุแล้วกันครับผม เอา กดเบิ้ล ฮาคิมิ ซาอู กุนโดกัน เฮ้ยวันนี้เรามารีวิวสโตนไม่ใช่เหรอ เราก็ต้องเล่นเกมรับใช่ไหม เราควรจะเล่นเกมรับใช่ไหมครับ โอ้โห ปึ๊บปึ๊บ ไปแล้วจ้า โอ้โห ลูกนี้เกือบแล้ว เกือบได้ไปแล้วเมื่อกี้ เอาละครับดูฟี่หลุดตำแหน่งแล้วครับ เป็นวาราน แล้วก็ใครโทมิยาสุ ช่วยกันดีครับกองหลังสตัวเราอยู่ไหนเนี่ย วารานกับใครโอ้ยเขาได้โหม่งตลอดเลยอะเสียววาบเลยครับ ไหนสโตนเราอยู่ไหน อุ้ย กิริไปแล้วครับผม มาแล้วจ้า โอ้โหลูกนี้กำลังกลับตัว กลับตัวกลับใจ โทมิยาสุลูกนี้ tackle ได้ครับผม ส่งไปให้กิริตครับ กิริตหมดครึ่งแรกครับผม ลิเวอร์พูลเสมอเทน0610ฮะโอ้ยฝั่งนู้นมีฮูเมลครับผม โอ้อยากได้เหมือนกันนะฮูเมล แต่ว่ายังไม่ได้สุ่มเลยอ่ะไม่สุ่มแล้วนี่ ให้สโตนได้จับบอลเยอะๆบ้างครับผม รีวิวทั้งทีฮะ ชึบ แน่ออกจนได้ จับบอลลั่น ซอน อุ้ยลูกนี้โอ้โห อึ๊บ เฮ้ย อ้าวล้ำหน้าครับผม ตกใจหมดเลย น่าจะเป็นรีวานแล้วนะ ซาร่า ลูกนี้ยิงแน่นอน แล้วก็มง ไปแล้วครับ อุ้ย ไปสิลูกไป ยิงครับผมโอ้โหลูกนี้สวยงามครับผม เป็นการต่อบอลที่งงๆเหมือนกันนะฮะแต่ยิงเข้าครับผม ถือว่า พอไหวพอไหว ลูกนี้นึกว่าจะล้ำหน้าแล้วครับผม ลูกนี้ ส่งมาปั๊บ เข้าเฉย ฝั่งนั้น โอ้แต่ซาร่านี่จี๊ดดีฮะชอบชอบ อุ้ย โอ้ซาคาเรีย มาแล้วครับผม หรือเปล่า ออกไหมออกอยู่นะ นิดเดียวครับนิดเดียว โรนัลดินโญ่เลยครับผมลูกนี้โอ้โห แรงไปหน่อย มีความตั้งใจสูงนะเมื่อกี้ ภาพ ฮึบ ฮึบฮึบเอา โรนัลดินโญ่ครับปึ๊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 บแท็กครึ่งเฮ้ยเจ๊เจ๊โอ้ เอาหลุดหลุดออกออกโอ้ยออกจริงเลย ไปแล้วจ้า ยาวๆไปครับซาคาเรียครับ นี่เลยครับผม ออกมาผิดเวลาครับผม ซาคาเรียลงโทษไปครับ2-0นะครับผมลูกนี้ เห็นมาแล้วหมุนตัวนิดนึงครับผมแล้วก็ ยิงครับ ลุ้นอีก หมดเวลาแล้วครับผมเหลือต่อเวลาพิเศษครับ คิมิว่าไงครับผม คิมิ ตัดบอลไว้ได้ครับ ซาร่าเอาใครดี กุนโดกันครับผม วันนี้แมนออฟ ชึบ ให้ใครดีอ่ะ วันนี้ใครทำบอล วันนี้มีกิริตแล้วก็โอเคครับ ก็ ไม่ค่อยได้สโตนไม่ค่อยได้จับบอลเท่าไหร่นะครับก็ถือว่า ยังไม่ค่อยเห็นฟอร์มสโตนสักเท่าไหร่นะครับผม ยังไงก็ทุกคนก็ต้องใช้อยู่แล้วเนาะสโตนก็ต้องเอาไปซีซั่นหน้านะครับผมดีไม่ดียังไงก็ต้องใช้นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับกับ EP หน้าน่าจะเป็นในเรื่องของหาเงิน10 ล้านนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ